ตอนที่เจ็ดสิบหกกันต่อเลยนะครับ เมื่อนานมาแล้วตระกูลของข้าได้ทำนายเกี่ยวกับเนื้อคู่ของข้า จากนั้นนางก็ถือกำเนิด พลังของข้าสามารถช่วยให้นางเติบโตขึ้นได้อย่างดี เพราะงั้นข้าก็เลยรีบไปรีบกลับ เพราะว่าข้าต้องการปกป้องเมืองฟีนิกซ์ จึงเป็นไป <coughs> ขออภัย จึงไปไม่ <coughs> จึงไปได้ไม่นานนักข้าก็เลยพานางกลับมาด้วย พอกลับมาข้าก็พบว่าเขตอาคมได้เปลี่ยนไป ที่แท้ลูกนกตัวนั้นก็มาที่นี่เพราะท่าน แล้วเรื่องที่ท่านออกจากเมืองไปมีใครรู้บ้าง ข้าก็แค่บอกคนในพรรคว่าข้าต้องการหยุดการฝึกฝน ไม่มีใครรู้เลยว่าข้าจะออกจากเมือง แต่ว่าเขตอาคมมันต้องใช้พลังของท่าน ถ้าหากท่านออกไป เมืองนี้ก็สูญเสียการปกป้องที่สำคัญไป ท่านออกไปโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยนะ ข้าได้บอกกับคนในพรรคแล้วว่าให้เตรียมตัวไว้น่ะ แต่หยุดการฝึกกับออกจากเมืองมันไม่เหมือนกัน ทำไมท่านไม่บอกพวกเขาไปตรงๆล่ะ เพราะข้ากลัวว่ามันจะเกิดเรื่องแบบเดิมอีก สรุปแล้วข้าเองแหละที่นำพาอันตรายมา ข้าโกหกทุกคน แล้วยังไม่กล้าบอกความจริงกับชาวบ้านในเมือง ขี้ขลาดจริงๆ ถ้าให้ข้าเดาท่านก็ยังไม่บอกคนในตระกูลด้วยสินะ ถ้าพระเจ้ารู้เข้าจะถูกลงโทษยังไงบ้างนะ ไม่ ถ้าหากคนในตระกูลของข้ารู้เข้าล่ะก็ พวกเขาจะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อนำนกกลับมาแน่ นั่นคือการเผาเมืองนี้ เผา ตระกูลของข้าน่ะไม่มีทางถูกทำลายได้ด้วยไฟ และพวกเขาสามารถสัมผัสถึง <coughs> สัมผัสถึงกันได้โดยผ่านไฟ วิธีนี้จะเป็นวิธีที่เร็วที่สุด นั่นก็หมายความว่าชาว <coughs> หมายความว่าเมืองและชาวบ้านนั้นไม่ได้อยู่ในความคิดของพวกเขา เอ๋ แต่ท่านกลับอยากปกป้องเมืองนี้ ท่านนี่ดูแล้วคือท่านคือคนที่จิตใจดีที่สุดในตระกูลสินะ ยังไงซะเราก็ศูนย์แค่คะแนน โปรดแก้ไขทัศ ขออภัยนะ ทัศนคติของท่านและเห็นความทุกข์ของผู้อื่นด้วยความเห็นอกเห็นใจและความจริงใจ <laughs> จ้าจ้า เพราะงั้นข้าเลยอยากจะลองเสี่ยงกับคำทำนายดู อย่างเจ้าดู ได้โปรดช่วยข้าตามหานางและปกป้องเมืองนี้ด้วยเถิด ในเมื่อท่านพูดถึงขนาดนี้แล้วข้าเองก็ไม่มีทางเลือก แต่ท่านถึงกับต้องขอร้องหญิงสาวแปลกหน้าแบบนี้ ท่านที่ท่านนี่ดูไม่ได้เลยจริงๆ แต่ว่าฟีนิกซ์นั้นเป็นสัตว์ที่ประเสริฐ แต่เขากลับยอมก้มหัวให้ข้าแบบนี้ ท่านช่างน่ายกย่องจริงๆ ท่านวางใจเถอะ ข้าจะช่วยท่านแน่นอน ขอบคุณ เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกเปิดเผย ฟีนิกซ์จึงส่งเขามาที่นี่ เราก็ช่วยได้แค่ซ่อนเขาไว้ที่นี่จนกว่าเขาจะฟื้นตัวเท่านั้นแหละ ข้าอยากจะช่วยเขาจริงๆสินะ ขออภัยนะ เจ้าอยากจะช่วยเขาจริงๆสินะ ข้าแค่กำลังช่วยตัวเองน่ะ อืม เราฟื้นตัวแล้วนี่มัน เฮ้ ตื่นแล้วเหรอ ยายบ้า นี่ยังมีชีวิตอยู่อีกเหรอเนี่ย พิษที่ถูกปล่อยออกมาจากตัวเราไม่ได้ฆ่านางไปแล้วเหรอเนี่ย ตอนแรกก็กำลังดีแท้ๆ แต่กลับไปเป็นเด็กแบบนี้ ไม่มีอะไรน่าสนใจให้ดูซะแล้วสิ เสื้อผ้าข้าอยู่ไหน เจ้า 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 เจ้าทำอะไรข้าบ้างแล้วเนี่ย อย่าเข้าใจผิดล่ะ ที่ข้าถอดเสื้อผ้าของเจ้าก็แค่หาจุดกำเนิดพิษและใช้การฝังเข็มดึงออกพิษออกมา ข้าต้องเชื่อผู้หญิงขี้โกหกแบบเจ้าด้วยหรือไง ข้าสามารถจัดการเองได้ ไม่จำเป็นต้องให้เจ้าช่วย จ้องจะเล่นงานข้าแล้วยังจับตัวข้า ดูเหมือนว่าเจ้าคงจะเบื่อชีวิตมากสินะ ข้าว่าเจ้านั่นแหละที่ไม่รู้อะไร งั้นก็มาลิ้มรสวิชาที่ข้าเรียนมาจากยาของข้าซะเถอะ <laughs> ข้าขอคุยกับเขาตามลำพังสักหน่อยสิ เอ๋ เจ้าจะทำอะไรน่ะ ยังไงซะเจ้าก็มากับผู้หญิงน่าอายคนนั้น มีอะไรก็รีบพูดมา ถ้าหากข้าเข้ม <laughs> ถ้าหากข้าขมวดคิ้วถือว่าข้าแพ้ เจ้ากำลังคุยกับข้างั้นเหรอ ถ้าไม่ใช่เจ้าแล้วจะเป็นใครล่ะ เสียงนี่มันคุ้นแฮะ แล้วยังท่านี้อีก สีหน้าที่เย็นชาแบบนี้ พลังที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ ไม่นึกเลยว่าจะเจอเจ้าที่นี่นะ หยู่หิง ข้ากำลังกำ <coughs> ข้ากำลังจะไปที่เมืองฟีนิกซ์พอดี เจ้าจะไปหาฟีนิกซ์เหรอ ข้าได้ยินมาว่าพวกเจ้าสนิทกันนี่ เปล่า ข้ากำลังตามหาหยานหูน่ะ ถ้าหากเจ้าโชคดีอาจจะได้เจอเขาก็ได้ ช่างเถอะ ข้าไม่ได้อยากจะพบปีศาจตนนั้นสักหน่อย หยานหู หืม ปากของเจ้าเหอจุนนี่ช่าง ต่อจากนี้ให้ข้าทำตาม <coughs> ต่อจากนี้ให้ทำตามที่ข้าบอก อาหยุน ท่านคุยอะไรกับเขางั้นเหรอ ทำไมไม่ให้ข้าฟังด้วยล่ะ ทำไมถึงไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ข้าข้าก็แค่รำลึกบางอย่างน่ะ ข้าเคยรู้จักกับอาหยุนน่ะ ข้าผิดเองที่จำเขาไม่ได้ ก่อนหน้านี้ทั้งหมดเป็นความผิดของข้าเอง ข้าต้องขออภัย ถ้าขอโทษแล้วมันหายจะมีทหารไว้ทำไม เจ้าหาเรื่องข้าแล้ว อย่าได้คิดว่ามันจะจบง่ายๆล่ะ ข้าจะบอก <laughs> โอ้ขออภัยเด้อ ข้าจะบอกเกี่ยวกับเรื่องของงูดำทั้งหมดแก่ท่าน และช่วยท่านเลี้ยงมันด้วย จู่ๆก็ว่าง่ายขึ้นมาเลย ดูเหมือนว่าเขาจะติดค้างอาหยุนจริงๆด้วยสินะ ยังไม่พอ ข้ายังอยากได้งูสีแดงของเจ้าด้วย ไม่ได้ขอรับ เฟิงเอ๋อถือเป็นลูกรักของข้าเลย จะให้ท่านไม่ได้ ได้ได้ <laughs> ได้ขอรับ แต่ว่าข้ายังต้องกำจัดพิษในตัวของนางเป็นระยะ ดีมาก ยังมีเรื่องสำคัญอะไรที่ต้องบอกอีกไหม <laughs> แล้วข้าแล้วก็ที่ข้ามาที่เมืองนี้ก็เพราะได้รับคำเชิญที่โรงแรมฟีนิกซ์จะจัดงานประมูลครั้งใหญ่ขึ้น หนึ่งในนั้นมีเลือดของฟีนิกซ์หายากด้วย ประมูลเลือดฟีนิกซ์โอเคก็จบไปแล้วในตอนที่ เจ็ดสิบหก นะครับ ไปต่อในตอนที่ เจ็ดสิบเจ็ด กันเลย ตอนที่ เจ็ดสิบเจ็ด กันเลยนะครับ แล้วก็น้ำตาของฟีนิกซ์ เลือดของฟีนิกซ์ก็คือยารักษา ส่วนน้ำตาก็คือพิษ เป็นสิ่งที่หาได้ยาก เพราะงั้นการประมูลครั้งนี้ถึงได้เป็นที่น่าจับตามองของหลายคน งานประมูลนี้คือ คือคนในพรรคเป็นคนจัดเหรอ ไม่ขอรับ คนที่ส่งคำเชิญออกไปนั้นคือเจ้าของโรงแรม จากที่ข้ารู้ ในระยะเวลาสองสามปีมาจะมีการจัดการขึ้นหนึ่งครั้ง แต่ที่ผ่านมาสินค้าที่นำมาประมูลก็แค่ของทั่วไป งั้นสินค้าครั้งนี้จะมีลูกนกฟีนิกซ์ไหมนะ ไม่มีขอรับ ฟีนิกซ์นั้นถือเป็นตระกูลที่สูงส่ง แค่ประมูลน้ำตากับเลือดก็ถือว่าอันตราย ใครจะกล้านำลูกนกฟีนิกซ์มาประมูลกัน ข้าก็แค่อยากจะรู้เหมือนกัน ใครมันจะกล้าทำแบบนั้น สัตว์อสูรงานประมูล เป็นไปไม่ได้ หลายปีก่อนมีชาวบ้านที่ร้องเรียนกับข้า ข้าก็ได้ห้ามไปแล้ว แล้วมันเกิดอะไรขึ้น ครั้งนั้นเป็นการประมูลที่ผิดกฎของตระกูลหลิน ตั้งแต่นั้นมาที่พรรคหลิงเฟิงก็เข้มงวดกับเรื่องการประมูลสัตว์อสูรเป็นอย่างมาก แล้วก็ไม่เคยมีเหตุการณ์อะไรขึ้นเลย แต่ครั้งนี้จะมีงานประมูลได้ถูกจัดขึ้นอีกครั้ง ดูเหมือนว่าตระกูลหลินจะไม่ทำตามกฎของพรรคเลย เรื่องนี้ และที่สำคัญสินค้าจะนำมาประมูลในครั้งนี้ยังมีน้ำตากับเลือดของฟีนิกซ์อีกด้วยนะ มันต้องมาจากภรรยาของท่านเป็นแน่ ถ้างั้น ถ้าหากเป็นเรื่องจริงงั้นนางก็ได้รับบาดเจ็บหนักน่ะสิ ฟีนิกซ์จะเลือดออกได้นั้นต้องมีบาดแผลลึก พวกเราจะต้องรีบตามหานางให้เจอ ถ้าหากเป็นเลือดของนางจริง งั้นก็หมายความว่าตระกูลหลินร่วมมือกับโจร แต่แต่ก่อนหน้านี้พวกเขายังมาคุยเรื่องแต่งงานกับพรรคของเรา ทำไมต้องหักหลังเราด้วย แต่งงาน หลินเทียนมาสู่ขอหลิงเอ๋อแล้วเหรอ ใช่ แต่ว่าหลิงเอ๋อน่ะไม่ยินยอม เทียนไห่ก็เลยบอกว่าคุยกันทีหลัง เจ้าหลิงเอ๋อเจ้าแม่แห่งการแสดงปฏิเสธการแต่งงานกับหลินเทียน สรุปตอนนี้ตระกูลหลินก็น่าจะสงสัย เราจะต้องทำให้แน่ใจว่าเลือดนั้นมาจากที่ไหนกันแน่ ข้าจะไปตรวจสอบใน <coughs> ข้าจะไปตรวจสอบโรงแรมนั้นเดี๋ยวนี้ โง่ นั่นมันจะเป็นการทำให้ศัตรูแตกตื่น แล้วเจ้าก็แล้วก็เจ้าพวกผมดำยังตามหาตัวท่านอยู่ ตอนนี้ท่านก็อยู่ที่นี่ฟื้นตัวไปก่อนเถอะ แต่ว่าภรรยาของข้าวางใจเถอะข้ามีแผน ท่านจะแอบเข้าไปในงานประมูล อืม ก็แค่ใช้ให้ความร่วมมือกับข้าก็พอ เรื่องนั้น ข้าจะกล้าปฏิเสธได้ยังไง เจ้าทำอะไรกับยาพิษพวกนี้น่ะ อืม ถึงเวลาให้อาหารของเฟิงเอ๋อแล้วล่ะ มันแล้วข้าก็ต้องปรับพิษให้ร่างกายแล้วด้วย เฟิงเอ๋อจะกินอาหารที่เป็นพิษเก็บไว้ในตัว และมันจะทำให้นางเปลี่ยนร่างได้อย่างอิสระ นางสามารถสัมผัสพิษ <coughs> สามารถผสมพิษให้ข้าได้ และสามารถดูดซึมซับพิษมากมายได้ ข้ากับนางจะแยกจากกันไม่ได้ อย่างนี้นี่เอง ถ้างั้นต่อไปเจ้าจะมาเยี่ยมนางบ่อยๆก็ได้นะ กัดเสร็จแล้วก็ค่อยๆไป โรคจิต เอาคอไปนะ โจรชัดๆ ใครใช้ให้เฟิงเอ๋อของเจ้าหลงเสี่ยวไห่ของข้าเองล่ะ <laughs> โอเคเสี่ยวเหยนะ โอเคขอไปจริงๆ พิษกับยาช่างเหมาะสมกันจริงๆ ก่อนหน้านี้เฟยเอ๋อเชื่อฟังท่านก็เพราะว่าเสี่ยวไห่สินะ เฟยเอ๋อน่ะอยู่ระดับเจ็ดแล้วนะ ท่านก็รีบฝึกให้เสี่ยวไห่เถอะ จะว่าไปก็ใช่เสี่ยวเหยน่ะ ข้าต้อง <coughs> เสี่ยวเหยของข้าจะต่อไปจะให้กลัวเมียไม่ได้ ด้วยหญ้าวิญญาณนี้เพียงพอเจ้าสามารถเพิ่มระดับให้เขาได้ น้ำพิษก็จะสามารถเปลี่ยนเป็นยา แต่ว่าตอนนี้ข้าน่ะมีแต่พิษ หญ้าวิญญาณเหรอ <laughs> หันหน้าปุ๊บมาอย่างเร็วเลย แอม ก่อนหน้านี้ที่จัดการกับพรรคอสูรไป เจ้ารับของตอบแทนจากการ <laughs> จากเหวินชูแทนข้าไปแล้วไม่ใช่เหรอ ระหว่างให้ผู้อื่นรับ <laughs> ของ <laughs> เอาไปนะเราไอ้ผมชอบไอ้ระบบนี้มากเลยเรื่องนี้ ระวังให้ผู้อื่นรับแทนก็ห้ามทำ ช่วยเหลือผู้อื่นห้ามหวังผลตอบแทน ข้าพูดผิดไปน่ะ ของที่ข้ารับไว้เองไม่เกี่ยวกับข้า ความจำเจ้าดีจังเลยนะ ขอบใจนะอาหยุนจุ๊บจุ๊บ เซียวเฮย ถึงระดับสี่แล้วล่ะ แค่แป๊บเดียวเพิ่มขึ้นมาตั้งสามระดับ เซียวเฮยหล่อจริงๆ ต่อไปถ้าข้ามีหญ้าวิญญาณอีก ข้าจะให้พวกเจ้ากินให้หนำใจเลย สัตว์เลี้ยงสุดที่รักของข้าอุตส่าห์เลี้ยงมา ถูกคนสนใจคนนี้เอาไปแล้ว ว่าไงนะคะ ท่านพี่ฟีนิกซ์หายตัวไป ขอรับ ก่อนหน้านี้พวกเราได้รู้ถึงการลอบลักลอบเข้ามาใน <coughs> ของใครบางคน ตอนนี้พวกเรายังหาท่านไม่เจอ แล้วยังไม่รีบไปหาอีก ขอรับ ถ้าหากหลิงเอ๋อไปเต้นรำที่นั่น ท่านพี่ฟีนิกซ์ช่วยไปรับหลิงเอ๋อได้ไหมคะ หลิงเอ๋อข้ามีธุระสำคัญที่ต้องทำ คงไม่มีเวลามาดูแลเจ้า เจ้าให้เทียนไห่ส่งคนไปรับเถอะ ท่านพี่ฟีนิกซ์ มีคนลักลอบเข้ามา ธุระสำคัญ หรือว่าท่านพี่ฟีนิกซ์จะไปหาแม่นางคนนั้น โอเคก็จบไปแล้วในตอนที่ เจ็ดสิบเจ็ด กันเลยนะครับ ที่ เจ็ดสิบแปด กันเลยนะครับ ถ้าหากตระกูลหลินเกี่ยวข้องกับลูกนกจริง งั้นเขตอาคมก็เป็นฝีมือของพวกเขาสินะ พวกเขารู้เรื่องที่ตอนที่ฟีนิกซ์ไม่สามารถฟื้นฟูตัวเองได้ไหมนะ แต่ไม่ว่ายังไงก็ควรรีบนำลูกนกนั่นออกจากอาณาเขตให้เร็วที่สุดไม่ใช่เหรอ อาหยุน ที่ท่านบอกว่าศัตรูอาจจะยังไม่ได้ออกจากเมืองนี้ พวก <clears throat> พวกเขาอาจจะมีแผนอื่นอีกใช่ไหม ก็อาจจะ วู้ สัมผัสที่หกของข้าแม่นจริงๆ หลิงเอ๋อไม่มาที่นี่เหรอ หลินเทียน ขอรับนายท่าน นางคงจะหลบหน้าข้าแน่ นายท่านไม่ต้องใจร้อนไป ยังไงก็ต้องตกเป็นของท่าน ข้านึกว่าจะเป็นอย่างที่ท่านพ่อข้าไว้ซะอีก ข้านึกว่าจะเป็นอย่างที่ที่พ่อข้าไว้ซะอีก ดูเหมือนว่าตระกูลหลินตั้งใจจะแต่งงานกับนิกายฟีนิกซ์ ข้าจะไปซื้อของ เจ้าอยู่ที่นี่ไม่ต้องขยับไปไหน สถานที่ที่ถูกจัดขึ้นตามความต้องการ นี่คือรายชื่อของสินค้าทั้งหมดขอรับ กระต่ายระดับสาม นกสีแดง เสือดาว ช้างงายักษ์ระดับห้า อุ้งเท้าหมีระดับห้า บัวหิมะระดับเจ็ด เห็ดหลินจือระดับเก้า มีแต่ของดีทั้งนั้นเลย เลือดน้ำตานกนก สัตว์อสูรที่ยึดมาช่วงนี้ส่วนใหญ่จะเป็นระดับต่ำ ระดับสูงนั้นค่อนข้างหายาก งั้นเด็กของตระกูลลั่วกับแกะของเขาล่ะ ข้าได้ออกคำสั่งให้พวกเขาตามหาสัตว์อสูรระดับสูงแล้ว แล้วก็แล้วก่อนหน้านี้แกะตัวนั้นก็ได้ถูกทหารจับไปแล้ว ส่วนเด็กก็ยังหาไม่เจอ แล้วทำไมเจ้ายังไม่คอยดูให้ดี ถ้าหากไม่มีเด็กคนนั้น เจ้าแกะนั่นก็ไม่เชื่อฟังใคร เขายังเป็นประโยชน์อยู่ เป็นความผิดของข้าเอง ข้าจะหาเขาให้เจอ คนที่ปล่อยให้เทียนไห่ไปคือทหารของหลินเทียนเองสินะ ขนาดเด็กยังหลอกใช้งาน น่ารักจริงๆ ขออภัยนะ น่ารังเกียจจริงๆ แล้วเรื่องที่ท่านฟีนิกซ์ได้นำตัวสองคนนอกนั่นไป นายท่านจะให้ทำอย่างไรต่อไปขอรับ จะต้องรีบสืบหาเหตุผลนั่นให้ได้ เพราะก่อนหน้านั้นเขาดูรีบร้อนมาก ดูเหมือนว่าสองคนนั้นจะไม่ใช่คนธรรมดาแน่ การที่การร่วมงานครั้งนี้ถือเป็นงานใหญ่ จะให้พลาดไม่ได้ขอรับ ดูเหมือนว่าหลินเทียนจะได้รับการปกป้อง แต่การร่วมงานที่ว่านั่นเขาร่วมมือเขาร่วมงานกับใครนะ วันต่อมา เมื่อก่อนงานประมูลจะถูกจัดขึ้นในโรงแรม แต่ครั้งนี้เพื่อให้มันเป็นความลับสถานที่ก็เลยถูกเปลี่ยน เทพแห่งพิษยุนเห <coughs> อยู่หิง ขออภัยนะ ส่วนแม่นางนี่คือผู้รับใช้ของข้า ยินดีต้อนรับ อีกสักครึ่งชั่วโมงงานประมูลจะเริ่มขอรับ ถ้าหากมีอะไรให้รับใช้ก็เรียกได้ทุกเมื่อ อืม เจ้าออกไปก่อนเถอะ ข้าจะไปสืบละ ข้าจะโอเค ข้าจะไปสืบละ ถ้าหากเกิดอะไรขึ้น เจ้าก็รีบตามมาช่วยข้าล่ะ หือ นี่นางจะไปสืบหรือไปจับกันแน่ เร็วหน่อยสิ ระวังด้วย ห้องเก็บของ ว้าว ไปสิ ไปกินให้หนำใจเลย จิ๊บจิ๊บ ในกรงนั่นหรือว่าจะเป็น ชน มู่มู่ โอกาสดี อึก คาถาล่องหนหายไปแล้ว ใครกันน่ะ วางลงนะ ปุบ เจ้าบอกให้ข้าวาง ข้าก็วางไง จับนางไว้ แล้วเอาของคืนมา ของที่อยู่ในมือข้าแล้วก็ต้องเป็นของข้าสิ เฟยเอ๋อ เฟย เสี่ยวเฮย เฟยเอ๋อ มีกันแค่ไม่กี่คน แต่จะมาแย่งของคืนเนี่ยนะ ถามลูกรักของข้าหรือยัง โอเค ก็จบไปแล้วในตอนที่ เจ็ดสิบแปดนะไปต่อในตอนที่ เจ็ดสิบเก้า เลย ที่ เจ็ดสิบเก้า กันเลยนะครับ เซียวเฮย เซียวเฟยเอ๋อ เปิดทางให้ข้าที เอ๊ะ นางมีสัตว์อสูรระดับสูงอยู่ถึงสองตัว มีผู้บุกรุก มากันเร็วจริงๆ นี่มันถิ่นของตระกูลหลินนะ เจ้าคิดว่าตัวเองจะหนีไปได้หรือไงกัน ใครบอกว่าข้าจะหนีกัน เฟยเอ๋อ ปล่อยพิษซะ อึก วันนี้ข้าจะทำให้ที่นี่คึกเคง <laughs> คืนเคงเอง อะไรนะ งู อากปล่อยข้า ทุกท่าน งานประมูลได้ถูกยกเลิกแล้ว ถ้าหากไม่อยากเข้ามาเกี่ยวข้องก็รีบไปจากที่นี่ซะ นางเป็นใครน่ะ ทำลายธุรกิจผิดกฎหมาย แต้มบุญบวกหนึ่งร้อย ขโมยสมุนไพร <laughs> และทำร้ายคนอื่นด้วยพิษ แต้มบุญลบสามร้อย อะไรเนี่ย มาหักคะแนนข้าทำไม ข้าแค่มาหาหลักฐานนะ แถมพวกนั้นก็เป็นคนเลวด้วย สมุนไพรนั่นเป็นเรื่องส่วนตัว <laughs> ส่วนเรื่องพิษและทำร้ายงานร่วมกับผู้บริสุทธิ์ ระบบได้ทำการลงโทษที่เหมาะสมแล้ว ขอให้ท่านยอมรับมัน เพิ่งได้คะแนนมาก็ถูกหักไป การเคลื่อนไหวนี่มันเกินไปไหมเนี่ย ยังไงซะก็ต้องรายงานหยานหูก่อน อ่า บอกมาน้ำตากับเลือดฟีนิกซ์อยู่ที่ไหน อย่าหวัง นี่มันเกิดอะไรขึ้น ท่านหัวหน้าช่วยข้าด้วย ข้าคือเจ้าเทียนไห่ แล้วเจ้าเป็นใคร ทำไมต้องมาทำลายที่นี่ด้วย ท่านครับ นางเป็นโจรที่มาปล้นของของเรา งั้นโจรคนนี้ก็จะขอบอกอะไรท่านอย่างนะ ท่านหัวหน้าพรรค ที่นี่น่ะมันที่ที่ตระกูลหลินจัดงานประมูลสัตว์อสูร ว่าไงนะ แล้วสัตว์อสูรในกรงนี่ก็คือสินค้าที่พวกเขาจะประมูลกัน ท่านครับ นางโกหก ที่นี่คือคลังเก็บของที่เอาไว้เก็บสัตว์อสูรและวัตถุดิบ กรงเหล่านั้นก็แค่มีไว้เพื่อป้องกันขโมย นั่นน่ะสิ พวกเราก็แค่มาเพื่อซื้อสินค้า ไม่เห็นจะเคยได้ยินเรื่องงานประมูล เฟยเอ๋อ เซียวไฮ ตอนแรกนึกว่าจะเป็นแค่ลูกนกฟีนิกซ์หรือสัตว์อสูรหายาก ไม่นึกเลยว่าจะเป็นกับดักเวทมนต์สองชั้น เจ้าช่างกล้า นางขโมยสมุนไพรไปแถมยังใช้สัตว์อสูรทำลายที่นี่และพ่นพิษใส่พวกเรา ขอให้ท่านจัดการนางด้วย ทั้งหมดเป็นฝีมือของข้าก็จริง แต่มันก็แค่ยาชา แต่ที่ข้าพูดมาทั้งหมดนั่นคือความจริง ขอแค่ท่านไปสืบดูก็จะหา นางปีศาจเลิกพูดมากได้แล้ว ท่านหัวหน้าพรรค ความมุ่งมั่นที่จะฆ่าข้าของท่านมันเยอะไปนะ เจ้าเป็นใครกัน เราทำลายเกราะป้องกันนั่นไม่ได้ มีผู้มีฝีมือปกป้องนางอยู่ ข้าคือคนในคำทำนายของฟีนิกซ์ คือคนที่จะนำมาสู่เบาะแสและโค่นล้มทุกอย่าง ทำไมเจ้าถึงรู้เรื่องคำทำนายล่ะ นางเองงั้นเหรอ แน่นอนว่าข้าได้ยินมาจากปากของฟีนิกซ์โดยตรง สิ่งที่ข้าได้ทำทั้งหมดนั่นคือความปรารถนาของฟีนิกซ์ หวังว่าท่านจะให้ความร่วมมือในการตรวจสอบตระกูลหลิน ข้าจะตรวจสอบแน่ แต่ว่าเจ้าจะต้องกลับไปที่พักหลิงเฟิงกับข้า ได้ ข้าจะไปกับท่านเสี่ยว <coughs> เฟยเอ๋อเสี่ยวไฮ ส่วนตระกูลหลินก็แค่ทำความสะอาดซะ ขอรับ เจ้าเทียนไห่เขาดูแปลกๆ นางใช้คำทำนายแถมยังก่อปัญหาในบ้านตระกูลหลิน แล้วยังกล้ากลับไปที่พักหลิงเฟิงกับเจ้าเทียนไห่ ในโลกนี้คงไม่มีเรื่องใดที่นางไม่กล้าทำ โอเคก็จบไปเลยในตอนที่เจ็ดสิบเก้านะครับ ไปต่อในตอนที่แปดสิบกันเลย